ท่ามกลางทะเลทรายซาฮาราที่ร้อนระอุ มาโร โปรสเปรี นักวิ่งมาราธอนชาวอิตาลี พบว่าตัวเองติดอยู่กลางความเวิ้งว้าง ไร้ซึ่งน้ำ ไร้ซึ่งอาหาร และไร้ซึ่งความหวัง สิ่งที่ควรจะเป็นการแข่งขันสุดโหด กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เขาต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด การเดินทาง สิบ วันแห่งความเป็นความตายครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast นี่คือทะเลทรายซาฮารา หนึ่งในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์บนโลก โดยทั่วไป มนุษย์สามารถอยู่รอดได้เพียงประมาณ สาม วัน โดยที่ไม่มีน้ำ แต่ในซาฮารา ฝนและเมฆนั้นแทบจะไม่มีอยู่จริง ทำให้การหาน้ำนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆ และยังทำให้แสงแดดนั้นส่องกระทบผิวอย่างรุนแรง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการลมแดดและผิวไหม้อย่างรวดเร็วหากไม่ระวัง ทะเลทรายซาฮารายังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก อุณหภูมิโดยทั่วไปจะสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสในช่วงฤดูร้อน บางพื้นที่อาจจะแตะถึง สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด องศา ส่วนทรายเองสามารถมีอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส หรือว่ามากกว่านั้น พอที่จะทำให้เกิดแผลไหม้อย่างรุนแรงหากว่าสัมผัสมัน พายุฝุ่นขนาดมหึมาที่มีขนาดเท่าประเทศทั้งประเทศ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เต็มไปด้วยอนุภาคทรายที่ร้อนจัด ซึ่งสามารถทำลายผิวหนัง ดวงตา และลำคอของคุณ หากว่าคุณโง่พอหรือสิ้นหวังมากพอที่จะหายใจเข้าไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ซาฮารายังเป็นสถานที่ที่มีขนาดมหึมา มันมีพื้นที่ใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกา โดยมีขนาดมากกว่า หนึ่งล้านตารางกิโลเมตร และแทบไม่มีแหล่งน้ำ เมฆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตใดๆที่อยู่ได้ ขณะที่สหรัฐมีประชากรมากกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านคน ซาฮารา กลับมีเพียง สองจุดห้า ล้านคนเท่านั้น ทำให้เป็นหนึ่งในพื้นที่รกร้างและว่างเปล่าที่สุดบนโลก เป็นสถานที่ที่คุณมีโอกาสน้อยที่สุดที่จะพบมนุษย์คนอื่นที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ แน่นอนว่าที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดในโลก หากคุณต้องติดอยู่ตามลำพังกลางทะเลทราย แต่มีชายคนหนึ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมานในสถานการณ์นี้เป็นเวลาถึง เก้า วัน และเขาก็รอดชีวิตมาได้อย่างที่ไม่น่าเชื่อ นี่คือเรื่องราวของชายที่รอดชีวิตจากสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มนุษย์ได้สร้างสิ่งที่อาจจะเป็นการแข่งขันที่ทรหดที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือมาราธอนเดสเซเบิลส์ ซึ่งจัดขึ้นในส่วนลึกของทะเลทรายซาฮารา ทางตะวันออกเฉียงใต้ของโมร็อกโก เป็นการแข่งขันอัลต้ามาราธอนที่มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร และผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งตลอดระยะเวลา หก วันที่สุดโหด นอกจากระยะทางที่ไกลมากๆแล้ว นักวิ่งยังต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัด ความโดดเดี่ยว และภูมิประเทศที่ยากลำบาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชายชาวอิตาลีชื่อว่ามาโร โปรสเปรี ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันที่ทรหดนี้ เขาเป็นนักกีฬาที่มีฝีมือสูง เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิก ในการแข่งขันเพนตาทรอนสมัยใหม่ และต้องการท้าทายตนเองยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมตัว เขาวิ่งวันละ สี่สิบ กิโลเมตร และลดปริมาณการดื่มน้ำลง เพื่อฝึกให้ร่างกายคุ้นเคยกับภาวะขาดน้ำ ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่แผดเผาของซาฮารา ขณะที่เขาอายุ สามสิบเก้า ปี โปรสเปรี เริ่มการแข่งขันจากจุดสตาร์ทในโมร็อกโก พร้อมกับผู้เข้าแข่งขันอีกประมาณ แปดสิบ คน แต่ละคนวิ่งด้วยจังหวะของตัวเอง ทำให้ทุกคนแทบต้องวิ่งตามลำพัง เขามีกระเป๋าเป้ที่ใช้บรรจุอาหาร เสื้อผ้า ถุงนอน เข็มทิศ เตาแก๊สขนาดพกพา และอุปกรณ์ฉุกเฉิน พร้อมกับพลุสัญญาณจำนวนหนึ่งอัน น้ำดื่มจะมีแจกที่จุดตรวจตามเส้นทาง โดยในช่วง สาม วันแรกของการแข่งขันนั้น วันที่หนึ่งเขาวิ่งไปได้ประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ถัดมาวันที่สอง วิ่งอีกประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร และวันที่สาม วิ่งประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จนกระทั่งถึงวันที่สี่ ซึ่งเป็นวันที่โหดที่สุดของการแข่งขัน เพราะจะต้องวิ่งประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตร ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในช่วงบ่ายของวันนั้น เขายังคงทำเวลาได้ดี และอยู่ในอันดับที่สี่ แต่เขากำลังวิ่งเพียงลำพัง ท่ามกลางอุณหภูมิสูงสุดถึง สี่สิบหก องศาเซลเซียส ความร้อนจัดทำให้อากาศร้อนเพิ่มขึ้น จนก่อตัวเป็นกระแสลมหมุน และพัฒนาเป็นพายุทราย เมื่อเขาวิ่งได้ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรของวันนั้น ลมเริ่มแรงขึ้น และเขาพยายามที่จะวิ่งตัดข้ามเนินทรายเพื่อเพิ่มความเร็ว แต่พายุก็ทวีความรุนแรงขึ้น จนบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น มาโร โปรสเปรี จึงต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาจะหยุดรอให้พายุสงบ หรือว่าจะวิ่งต่อไป แต่ด้วยความกลัวว่าจะเสียเวลารอ และอาจถูกฝังทั้งเป็นในทะเลทรายแห่งนี้ เขาจึงเลือกที่จะวิ่งต่อไป พายุทรายกินเวลานานกว่า แปด ชั่วโมง ตลอดเวลานั้นเขาถูกบังคับให้สูดอากาศที่เต็มไปด้วยเม็ดทรายเล็กๆ ซึ่งมันทำลายโพรงจมูกและลำคอของเขา ทำให้มีเลือดไหลออกมา แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ หลังจากพายุสงบลง เขาไม่เห็นร่องรอยของเส้นทางการแข่งขันอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นเขาตัดสินใจนอนพัก โดยใช้ผ้าขนหนูคลุมหน้าและนอนบนพื้นทราย โดยไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขา ในวันแรกของการติดอยู่ในทะเลทราย รุ่งเช้าเขาตื่นขึ้นมาและเริ่มออกวิ่งอีกครั้ง โดยหวังว่าจะพบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ แต่หลังจากวิ่งไปได้สี่ชั่วโมง เขากลับไม่พบใครเลย ในที่สุด เขาปีนขึ้นไปบนเนินทรายสูงๆ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหวาดกลัวจนขนลุก เขาเห็นแต่ความว่างเปล่า ไม่มีผู้คน ไม่มีร่องรอยของการแข่งขัน ไม่มีจุดอ้างอิงหรือว่าสังเกตใดๆ มีแต่ทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา และที่แย่ที่สุดเขาอยู่มาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว โดยที่ไม่ได้เติมน้ำเลย และเมื่อถึงจุดตรวจของการแข่งขัน เขาเหลือน้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาอาจอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลทรายอันกว้างใหญ่นี้ โดยไม่มีทางรู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของตัวเอง และที่เลวร้ายที่สุดคือ เขาอยู่เพียงลำพัง โดยที่ไม่มีความช่วยเหลือใดๆ เมื่อเริ่มตระหนักถึงความร้ายแรงอย่างมหาศาลของสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ เขาจึงตัดสินใจปัสสาวะใส่ขวดน้ำสำรอง เพื่อกักเก็บของเหลวในร่างกาย และปฏิบัติตามกฎของการแข่งขัน โดยการยืนนิ่งอยู่กับที่ รอให้เฮลิคอปเตอร์ของทีมงานนั้นมาช่วยเหลือ เขายืนอยู่ในจุดนั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมง จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง บินต่ำตรงมาทางเขา แน่นอนว่าโปรสเปรีคิดว่านี่คือทีมค้นหาที่กำลังมาช่วยเขา เขารีบดึงพลุสัญญาณออกจากกระเป๋าเป้และยิงขึ้นไปทันที แต่ปัญหาคือพลุสัญญาณนี้มีขนาดเล็กและไม่ได้สว่างมาก โดยตัวพลุนั้นมีขนาดเพียงเท่าปากกาเพียงเท่านั้น ทำให้เฮลิคอปเตอร์มองไม่เห็น เฮลิคอปเตอร์บินผ่านเขาไป โดยที่ไม่ได้สังเกตเห็นเขาเลยด้วยซ้ำ และสุดท้ายก็หายลับไปในขอบฟ้า โดยที่ไม่กลับมาอีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นักวิ่งที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะได้รับพลุสัญญาณทางทะเลทรายที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก หลังจากความหวังที่จู่ๆก็พังทลายลงอย่างแรง โปรสเปรีจมอยู่กับความสิ้นหวังและนอนหลับไปอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น วันที่สองของฝันร้ายก็ได้เริ่มต้น อุณหภูมิยังคงสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส เขากลัวว่าถ้าอยู่นิ่งๆต่อไป จะทำให้เกิดอาการลมแดดแบบรุนแรง เขาจึงหยิบเข็มทิศออกมา แต่สิ่งที่เขาเห็นรอบตัวคือทราย ทราย และก็ทราย เขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่าควรจะเดินไปทางไหน แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องหาร่มเงาและน้ำให้ได้ หลังจากเดินไปอีกหลายชั่วโมงเขาก็พบศาลเจ้าของชาวเบดูอินที่จมอยู่ในทะเลทรายเขาดีใจสุดขีดและรีบวิ่งเข้าไปแต่เมื่อไปถึงเขาก็พบว่าศาลเจ้านี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้วในอีกสองวันถัดมาโปรสเปรีใช้ศาลร้างนี้เป็นที่หลบภัย เขาหวังสุดหัวใจว่าจะมีใครสักคนมาพบเขา ในช่วงเวลานั้นเขาต้องประหยัดอาหารที่เหลือในกระเป๋าและใช้เตาแก๊สพกพาปรุงอาหารโดยปัสสาวะของตัวเองและเพื่อรักษาระดับน้ำในร่างกายเขาต้องดูดซับความชื้นจากผ้าเช็ดหน้า และเลียหยดน้ำค้างจากก้อนหินในตอนเช้าๆรวมไปถึงการดื่มปัสสาวะของตัวเองอย่างต่อเนื่องสุดท้ายเขาตัดสินใจปีนขึ้นไปบนหลังคาของศาลเจ้าและปักธงชาติอิตาลีผืนเล็กที่เขานำติดตัวมาด้วยหวังว่ามันจะดึงดูดความสนใจหรืออย่างน้อยก็เป็นหลักฐานว่าเขาเคยอยู่ที่นี่หากเขาเสียชีวิตลงไปแต่ในขณะที่เขาอยู่บนนั้นเขาพบสิ่งที่น่าตกใจภายในหอคอยของศาลเจ้ามีฝูงค้างคาวอาศัยอยู่ด้วยความหิวโหยและสิ้นหวังเขาจับค้างคาวและปลิดชีพพวกมันพร้อมกับดื่มเลือดของพวกมันเพื่อเป็นอาหารและน้ำ ในวันที่สี่หลังจากติดอยู่ที่ศาลร้างเป็นเวลาสองวันเต็มๆเช้าวันที่สี่ของฝันร้ายเขาได้เห็นบางสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออีกแล้ว โรสเปรี่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นเครื่องบินบินผ่านเหนือหัวของเขาด้วยความหมดหวังในตอนนั้นเขาจึงรีบเขียนสัญญาณ เอส โอ เอส บนพื้นทรายและเพราะเขาไม่มีพลุสัญญาณเหลืออยู่แล้วเขาจึงจุดไฟเผากระเป๋าเป้ของตัวเองเพื่อสร้างควันเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ทันทีที่เปลวไฟเริ่มลุกขึ้นพายุทรายลูกใหญ่ก็ซัดเข้ามาอย่างแรงพายุนี้กินเวลานานถึงสิบสองชั่วโมงและเมื่อพายุสงบลงเครื่องบินลำนั้นก็ได้หายไปแล้วพวกเขาไม่เห็นทั้งควันไฟและข้อความ เอส โอ เอส บนพื้นทรายโปรสเปรีพลาดโอกาสรอดชีวิตอีกครั้งในวันที่ห้าตอนนี้เขาติดอยู่ในศาลร้างมาเป็นเวลาสี่วันเต็มๆอาหารและน้ำเหลืออยู่น้อยมากๆร่างกายของเขาอ่อนแอลงทุกทีเขาเริ่มหมดหวังและมั่นใจว่าเขาจะต้องตายแน่ๆแต่สิ่งที่เขากังวลมากกว่านั้นก็คือภรรยาของเขาที่อิตาลีถ้าเขาหายตัวไปในทะเลทรายโดยที่ไม่มีใครพบร่างภรรยาของเขานั้นจะไม่ได้รับเงินบำนาญจากตำรวจจนกว่าผู้มีอำนาจจะประกาศว่าเขาเสียชีวิตซึ่งต้องรอถึงสิบปี ดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าร่างของเขาจะถูกพบและภรรยาของเขาจะได้รับเงินโปรสเปรีจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่ศาลร้างแห่งนี้ เขาเขียนข้อความบอกลาเอาไว้ จากนั้นเขาก็จัดการข้อมือตัวเองและนอนรอความตาย แต่ว่าเช้าของวันที่ห้านั้น เขาตื่นขึ้นมาและพบว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากภาวะขาดน้ำรุนแรง ทำให้เลือดของเขาเหนียวข้นและไหลออกมาเพียงเล็กน้อย แผลที่เขากรีดไว้ไม่ทำให้เขาตาย แต่กลับกัน เขากลับรู้สึกฮึดสู้อีกครั้ง ในวันที่ หกถึงแปด ชีวิตของเขาเริ่มเดินทางเข้าสู่ความหวัง โปรสเปรีรวบรวมข้าวของที่เหลืออยู่ และเริ่มออกเดินทางไปสู่เทือกเขาในระยะไกลๆ ซึ่งเขาเห็นจากขอบฟ้า เขาเดินเฉพาะในช่วงเช้าและเย็น เพื่อหลีกเลี่ยงอุณหภูมิที่ร้อนเกินไป ตอนกลางคืน เขาจะขุดหลุมในทะเลทรายและฝังตัวเองเอาไว้ เพื่อป้องกันความหนาวเย็น กลางวัน เขาจะหาที่หลบแดดใต้ต้นไม้หรือว่าในถ้ำ ในทุกๆวัน เทือกเขาที่เขามุ่งหน้าไปนั้นเริ่มใหญ่ขึ้น หลังจากเดินทางมาเป็นเวลาสามวันโดยที่ไม่มีน้ำและอาหาร และแล้วในวันที่เก้า เขาก็พบกับโอเอซิส แต่น้ำที่นั่นมีปัญหา เขาขาดน้ำมาก จนปากและลำคอของเขาบวม จนกลืนอะไรแทบไม่ได้ เขาต้องใช้มือควักน้ำขึ้นมาจิบทีละนิดทีละนิด เป็นเวลาหลายชั่วโมงกว่าที่เขาจะสามารถดื่มได้ตามปกติ เขานอนหลับข้างๆโอเอซิสนั้นทั้งคืน และในเช้าวันที่เก้า เขาเติมน้ำใส่ขวด และเริ่มออกเดินทางต่อไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เขาเห็นขี้แพะสดๆบนพื้นทราย นี่เป็นสัญญาณของสิ่งมีชีวิต แสดงว่ามีผู้คนหรือว่าหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี้ ในวันที่สิบ เขาติดตามรอยขี้แพะไปเรื่อยๆ จนพบรอยเท้าของมนุษย์ และในที่สุดเขาก็เจอเด็กหญิงตัวเล็กๆ กำลังต้อนแพะ เขาวิ่งตรงไปหาเด็กสาว พลางตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เด็กสาวนั้นตกใจกลัวและวิ่งหนีไป เขาตามเธอไปจนเจอหมู่บ้านของชนเผ่าเร่ร่อนถั่วเร็ก ชาวบ้านได้ให้การช่วยเหลือเขา และในที่สุดหน่วยลาดตระเวนของตำรวจท้องถิ่นก็มารับตัวเขาไป เมื่อไปถึงโรงพยาบาล เขาเพิ่งได้รู้ว่าเขาหลงทางไปไกลถึงแอลจีเรีย เขาหลงทางจากเส้นทางวิ่งถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร และข้ามพรมแดนโดยที่ไม่รู้ตัว ผลกระทบหลังจากการรอดชีวิต น้ำหนักเขาลดลงไป สิบห้า กิโลกรัม เหลือเพียง สี่สิบห้า กิโลเท่านั้น เขาต้องรับน้ำเกลือ สิบหก ลิตร เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ไตของเขาได้รับความเสียหายถาวรจากการดื่มน้ำปัสสาวะ ตับของเขาเสียหายจนต้องกินอาหารเหลวไปอีกหลายเดือน เขาต้องใช้เวลาถึง สอง ปีเต็มกว่าจะฟื้นฟูร่างกายจนกลับมาเป็นปกติ แต่ที่น่าทึ่งก็คือ หลังจากรอดชีวิตจากนรกทะเลทรายนั้น โปรสเปรีกลับไปลงแข่งมาราธอนเดสเซเบิลส์อีก หก ครั้ง ในปี สองพันหนึ่ง เขาทำเวลาได้ดีจนติดอันดับที่ สิบสาม และในปี สองพันยี่สิบ เขาได้ออกหนังสือ Those ten Days Beyond Life บอกเล่าประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อของเขานั่นเองครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ Alone in the Sahara ฝันร้ายมาราธอน เก้าวันระอุทะเลทรายนรก สามหมื่น ไมล์ มาโร โปรสเปรี เพื่อนๆฟังจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเปล่า พิมพ์บอกแอดมินหน่อยที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ